วันนี้เรามาสรุปดวงประจำวันเกิด โดยอาจารย์ศรีนาคราช เราจะมีเลขนำโชคมาให้นะครับ เป็นเลขมงคล ใครจะนำเลขนำโชคมาให้คุณ ดวงการเงินของคุณเป็นยังไง ดวงด้านโชคลาภของคุณจะเป็นยังไง รวมถึงวิธีการทำบุญด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปติดตามกันเลยครับ
รายการเลขเด็ดเข็ดฟัน รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือติดตามเราตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆ ไม่พลาดเลขเด็ดในทุกๆงวด ใครกดแล้วขอให้ถูกรางวัลเฮงๆรวยๆกันนะคะ
สวัสดีครับ กับผมแอดมินไทยรักษานะครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับดวงประจำวันเกิดครับ โดยหน้าที่ของผมนั้นจะมารายงานเกี่ยวกับดวง การวิเคราะห์สถิติต่างๆสำหรับเลขหวยออกนะครับ ผมไม่รู้จะมาตอนไหนบ้าง จะมานานๆทีไงก็กด subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าช่องของเรานะครับ ได้รวบรวมเลขมาจากหลายๆแหล่งเลยนะครับ เช่นเลขจากข่าว เลขจากข่าวความเชื่อ เลขจากแหล่งของคนที่ถูกงวดที่แล้วรางวัลใหญ่ๆนะครับ เลขจากสำนักดังๆที่ฟอร์มแรงๆครับ เลขจากนิตยสารหนังสือพิมพ์ที่ฟอร์มปังๆเหมือนกันครับ เลขจากการดูดวงจะช่วยวิเคราะห์และจำกัดเลขให้แคบลงครับ เลขจากธูปนะครับ หรือการลุยขอเลขตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เลขจากสถิติครับ พลังดวงดาวครับผม และสุดท้ายนะครับ เราจะเอาเลขทั้งหมดมาสรุปด้วยกันมารวมกันครับ แล้วก็วิเคราะห์ให้คุณฟังอีกทีครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการดูดวงประจำวันเกิด โดยอาจารย์ศรีนาคราช เราจะมีเลขนำโชคให้คุณ คุณจะรู้ว่าใครจะนำโชคมาให้ ใครจะนำเลขเด็ดมาให้คุณนะครับ และและเรายังมีนะครับ ดวงด้านโชคลาภ ด้านการงาน รวมถึงวิธีการทำบุญอีกด้วย จริงๆอาจารย์ศรีนาคราช มีเรื่องความรักและสุขภาพด้วยนะครับ แต่เราขออนุญาตตัดสองเรื่องนี้ออกไป เพื่อจะได้เนื้อหาเกี่ยวกับเลือกเลขเน้นๆนะครับผมใครอยากฟังก็ไปฟังอาจารย์ที่อาจารย์เพิ่มเติมได้ครับ แต่ตอนนี้เรามาฟังของเรากันก่อนนะครับผม เอาละครับ สำหรับวันแรกครับเป็นวันอาทิตย์ เลขนำโชคคือ สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ ดวงดวงด้านโชคลาภนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้จะมีโชคบ้างเล็กน้อยครับ โดยนะครับดวงจะมากับเลขท้ายมือถือ สองนะครับ เลขหรือดวงนะครับจะมากับอายุคุณพ่อหรือผู้ชายที่มีพระคุณกับคุณนะครับ ถ้าคุณพ่อหรือผู้ชายที่มีพระคุณเสียแล้ว คุณอาจจะต้อง นับอายุของท่านพร้อมกับปีที่ท่านเสียไปด้วยรวมไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเลขอาจจะไม่ครบศูนย์ถึงร้อยได้ครับ เอาละครับต่อไปเป็นดวงการเงินนะครับ เงินหมุนได้มีสภาพคล่องครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ มีเกณฑ์ได้รับมรดกของเก่าของตกทอดนะครับ มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือครับถ้าคุณขอคุณต้องการไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือจากธนาคารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆอันนี้เขาจะมาช่วยเหลือคุณครับถ้าคุณขอร้องเขาไป ที่รอนะครับที่รอการเจรจาการต่อรองเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเกี่ยวกับที่ดินมีโอกาสขายได้ครับหรือมีโอกาสซื้อได้เหมือนกัน ข้อระวังนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินครับอย่าไปค้ำประกันใคร โดยเฉพาะธุรกิจสีเทานะครับใครชวนลงทุนอย่าทำนะครับช่วงนี้เพราะอาจถูกโกงได้ ต่อไปครับเป็นดวงด้านการงานนะครับ งานที่คุณเริ่มทำเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มเห็นผล มีโอกาสดีๆครับมีการเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ การเจรจาการงานครับมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงการคุยคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศการร่วมลงทุนอาจจะได้ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ แม้ไม่เร็ว จะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับช้าๆได้พาเล่มงามนะครับ สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับมีวิธีการเสริมดวงอย่างนี้ครับ คำพูดของคุณนะครับจะนำเรื่องทั้งดีและไม่ดี มาให้คุณนะครับเรียกง่ายๆว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก ใครที่พูดแต่เรื่องดีก็จะนำสิ่งดีๆมาให้ ส่วนใครที่พูดไม่ดีพูดว่าร้ายก็จะนำเรื่องโชคร้ายมาด้วยเช่นกัน การเสริมดวงครับทำบุญเกี่ยวกับธาตุน้ำนะครับเป็นการทำบุญเครื่องดื่มต่างๆทำให้การเงินไหลเวียนได้ดีขึ้น ทำให้การเงินคล่องขึ้นครับ สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับเดือนนี้แนะนำให้สวดพระคาถาเงินล้านเพิ่มเติมครับจะช่วยเสริมดวงด้านการเงินและโชคลาภได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาเป็นดวงของคนเกิดวันจันทร์ครับเลขนำโชคของคุณคือ สาม หนึ่ง สอง สี่ ครับ ดวงด้านโชคลาภของคุณนะครับประตูโชคยังเปิดรับคุณอยู่ คนที่จะนำโชคลาภมาให้นะครับจะเป็นอายุแม่ผู้หญิงผู้มีพระคุณครับพี่สาวก็ได้นะครับหรือจะเป็นใครก็ได้ครับที่เป็นผู้หญิง จะมาให้โชคนะครับ ถ้าเป็นเรื่องอายุเนี่ยก็คุณอย่าลืมเรื่องอายุไขเขานะครับว่าตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าเสียไปแล้วก็อย่าลืมบวกไปด้วยนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของกระผมเอง คนตาบอดที่ขาย lottery ครับจะมาหยิบยื่นให้นะครับก็อยากให้ซื้อเอาไว้ ถ้าเขามายื่นให้ยิ่งเป็นผู้หญิงนะครับยิ่งดีเลย สำหรับคนเกิดวันจันทร์ครับต้องทำงานครับเพราะลาภลอยนั้นจะมาจากการทำงานครับผม ต่อไปเป็นดวงด้านการเงินครับเดือนนี้นะครับด้านการเงินของคุณยังอยู่ในอาการที่เรียกว่านิ่งๆทรงๆโอเคจัดการได้นะครับมีเงินเก็บนะครับและก็จะได้รับทรัพย์เพิ่มเติมครับผม การลงทุนครับดีครับหยิบจับอะไรก็ได้ครับจะได้กำไรจะได้งานกำไรงามนะครับผมแต่ยังไงต้องมีความตั้งใจด้วยเหมือนกันครับ ต่อไปดวงด้านการงานครับ การทำงานการดีลงานจะได้เจอคนใหม่ๆครับผมจะนำพาความตื่นเต้นเรื่องเงินเงินทองทองหรือเขาจะนำ โชคลาภมาให้นั่นเองครับเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับดังที่กล่าวไว้ขั้นต้นครับว่าต้องทำงาน ต่อไปครับจะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีจังหวะดีๆให้เข้ามาครับอันนี้ต้องรีบคว้าไว้เลยนะครับ จะได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่ครับเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเลยนะครับหรือเพศที่สามก็ได้จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษเอ็นดูเป็นพิเศษครับจะได้รับความเมตตาจากคนกลุ่มเหล่านั้นครับผม ส่วนวิธีการเสริมดวงครับท่านเขียนไว้ว่าทำสังฆทานแก้วแต่กับผมเข้าใจว่าเป็นการทำบุญพวกสังฆทานที่เป็นภาชนะครับเป็นบาตรพระนะครับหรือเป็นแก้วน้ำถ้าเราไม่สะดวกจะออกไปข้างนอกเรายังกลัวโควิดอยู่เนี่ยเราอาจจะทำบุญเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้ครับ ต่อไปเป็นดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับเป็นวันเกิดของผมเอง เลขนำโชคคือ สี่ หก ศูนย์ สาม ครับ ดวงด้านโชคลาภนะครับประตูโชคยังเปิดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขึ้นไปนะครับผม จะมีเด็กให้โชคครับรวมถึงกุมารด้วย โชคจะมากับเลขที่บ้านด้วยเหมือนกันครับ เอาละครับอันนี้ผมต้องให้ลูกช่วยจับแล้วมั้งครับเพราะดวงมากับเด็กเพราะงวดหนึ่งกันยาเนี่ยผมก็ให้ลูกจับมาแล้วเหมือนกันครับอันนี้ลูกผมก็จับให้ผมได้รางวัลครับ ดวงด้านการเงินของคนเกิดวันอังคารครับจะมีเกณฑ์กระเป๋ารั่วนะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ จะมีค่าใช้จ่ายด้านการเดินทางครับ ค่าใช้จ่ายด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อเป็นการซ่อม จะมีเกณฑ์ต้องจุนเจือคนอื่นด้วยครับ ช่วยเหลือคนในครอบครัว อันนี้เป็นเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินนะครับ ด้านการเงิน ส่วนด้านการงานครับ สิ่งที่รอจะได้รับการตอบรับ เช่นการสมัครงาน การรอสัมภาษณ์ อันนี้จะมีคนเรียกไปนะครับ คนที่สอบจะสำเร็จครับ คนที่พยายามทุ่มเทมานะบากบั่นภาคเพียร สิ่งที่ทำมานานครับ จะเริ่มออกดอกออกผลแล้ว การลงทุนทำได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่ๆ หรือธุรกิจเล็กๆน้อยๆ อยู่ในเกณฑ์ดีครับ มีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูง แต่ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ วิธีการเสริมดวงของคนเกิดวันอังคาร ให้ทำบุญกับคนพิการ หรือซื้อ lottery ที่เขาเอามาขายนะครับ ที่เป็นคนพิการเอามาขาย ถ้าไม่มีคนมาขายครับ ก็เดินไปหาเขาเลย ไปซื้อกับคนพิการนะครับ หรือจะช่วยน้องหมาน้องแมวตามมูลนิธิต่างๆก็ได้ครับ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวก็จะช่วยเสริมดวงให้คนวันอังคารเหมือนกันครับ ต่อไปครับ ดวงสำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ เลขนำโชคคือ เจ็ด หนึ่ง หก ห้า ดวงด้านโชคลาภจะมีผู้ชายมีอายุนะครับ จะนำโชคมาให้ ท่านเขียนไว้นะครับ ว่าจะเป็นพ่อ หรืออาจจะเป็นปู่ก็ได้นะครับ สำหรับเลขนำโชคนะครับ ก็จะมากับความฝันด้วยอีกเหมือนกัน ก็มาอยู่สองทางนะครับ ดวงด้านการเงินครับ จะเก็บเงินได้ครับ เล็กๆน้อยๆ จัดการเงินได้อยู่ครับช่วงนี้ แต่ต้องระวังนะครับ มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนเหมือนกัน ระวังครับ จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพมากมายครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเกี่ยวกับบ้านนะครับ ซ่อมบ้านหรือขยายบ้าน ดวงด้านการงานครับ ระวังคนนินทานะครับ คนว่าร้ายปองร้าย ถึงอยากจะอยู่เงียบๆ ก็จะมีคนเข้ามาครับ ก็อย่าไปแคร์เสียงคนนินทานะครับ อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปครับ ถ้าไม่เดือดร้อนใคร คุณจะมีเกณฑ์ได้รับงานใหม่ๆครับ งานที่ไม่เคยทำก็จะต้องทำนะครับ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ก็เป็นทิศทางที่ดีครับ คุณอาจจะมีการสมัครงานไว้สองทางนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ สิ่งที่คุณไม่คาดฝัน ฉันไม่ได้อยากได้อันนี้ แต่ฉันก็ได้ ก็จะก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆนะครับ ก็ควรจะลองทำดู โอกาสครับจะมาจากคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับ ส่วนวิธีการเสริมดวง ทำง่ายครับ อันนี้ใช้ปากทำบุญ เช่นการสวดมนต์ การพูดดี การพูดในแง่บวกนะครับ การพูดเป็นกุศล ไม่ว่าร้ายใคร และที่สำคัญนะครับ ถ้าพูดไม่ดี มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธนั้นปากศักดิ์สิทธิ์มากครับ จะอะไรก็ตามนะครับ ที่พูดแล้วจะเป็นไปตามปากครับ อย่าลืมนะครับ พูดแต่สิ่งดีๆ การทำบุญเสริมดวงของคนเกิดวันพุธนะครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับไฟ การให้แสงสว่าง เช่น ทำบุญเทียน น้ำมัน หรือหลอดไฟครับ จะให้โชคคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ มาถึงคนเกิดวันพฤหัสครับผม เลขนำโชคคือ แปดสามห้าเจ็ด ครับ ดวงด้านโชคลาภนะครับ สำหรับคนเกิดพฤหัสนั้นยังไม่ค่อยเด่นมากนัก แต่ยังพอเสี่ยงลุ้นได้อยู่นะครับ แม้ประตูยังไม่เปิด แม้ประตูยังไม่ปิดก็ตาม เลขนะครับ เลขที่ได้จะมาจากคนตายครับ อายุคนตาย วิญญาณ หรือผีจะมาให้โชคนะครับ อาจจะมา ในการเข้าฝันก็ได้ครับ อันนี้น่ากลัวหน่อยนะครับ สำหรับคนวันพฤหัส ดวงด้านการเงินครับ จะใช้เงินเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลครับผม จะใช้เงินเกี่ยวกับการซื้อของใหม่ๆชิ้นใหญ่ๆครับ จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือของที่มีมูลค่าสูงๆ เช่นทองคำครับผม จะมีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับเงินทองด้วยนะครับ สำหรับคนเกิดวันพฤหัส ดวงด้านการงานครับ ธาตุไฟของคุณค่อนข้างสูงนะครับ จะทำให้มีผลกับอารมณ์ อารมณ์ร้อน ถ้ารีบเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้งานที่ทำอยู่เนี่ยยุ่งยากนะครับ ต้องระวังทีเผลอนะครับ อย่าสับเพร่า อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆได้ แต่ก็ดีครับ ยังมีโอกาสเข้ามานะครับ ยังมีคนแนะนำส่งเสริมคุณอยู่นะครับผม วิธีการเสริมดวงของคนเกิดวันพฤหัสครับ ทำอะไรนะครับ ให้อุทิศถึงเจ้ากรรมนายเวร ขอขมาท่านซะ ถ้าทำอะไรผิดบ่อยๆนะ ถ้าทำอะไรผิดนะครับ ให้ทำบุญบ่อยๆครับผม ทำบุญให้คนที่เสียไปแล้วครับ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญให้จิตวิญญาณ ภูตผี สัมภเวสีครับ การบริจาคเสื้อผ้านะครับ ถ้าบริจาคแล้วจะทำให้โชคดีมากดี จะทำให้โชคดีมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับ ดวงของคนเกิดวันศุกร์นะครับ เลขนำโชคคือ สี่ เก้า สาม หนึ่ง ดวงด้านโชคลาภครับ ประตูโชคลาภยังเปิดอยู่นะครับ เสี่ยงโชคได้เลย ตัวเลขครับจะมากับอายุของคุณพ่อนะครับ หรือผู้มีพระคุณที่เป็นผู้ชาย อันนี้จะเด่นครับ ตัวเลขเกี่ยวกับคนตายนะครับ เช่นอายุก็จะให้โชคเราได้เหมือนกัน ดวงการเงิน จะมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับสุขภาพ ด้านความงาม ซื้อของบำรุงตัวเอง ซื้อเครื่องสำอาง จะทำอะไรนะครับ จะลงทุนอะไร จะมีคนมาคอยช่วยเหลือเราเล็กๆน้อยๆ แต่ช่วงนี้ครับ เก็บเงินได้ยาก เพราะเรามีภาระเยอะ มีค่าใช้จ่ายหลายทาง รายจ่ายไม่สมดุลกับรายรับ อันนี้ต้องจัดสรรให้ดีนะครับ ดวงด้านการงานครับ วันศุกร์จะมีเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับ จะได้รับความเมตตาเป็นพิเศษ จะคุยกับใคร เจรจากับใคร ก็จะมีเกณฑ์โน้มน้าวใจเขาได้ง่ายมากครับ คุณอาจจะได้รับข่าวน่ายินดีจากเพื่อนครับ หรือข่าวที่มาจากแดนไกล รวมถึงถ้าคุณช่วยใครไว้ เขาก็จะนำข่าวดีมาให้ครับ หมายถึงคนที่คุณกำลัง support อยู่ คุณคนที่คุณกำลังช่วยเหลืออยู่ครับ เขาจะนำข่าวดีมาให้ วิธีการเสริมดวงครับ ทำบุญง่ายมากครับ ให้ทำบุญกับพ่อกับแม่นะครับ อะไรที่เคยทำผิดกับท่านเอาไว้ ทั้งกายวาจาใจ ก็ไปขอขมาท่านซะ หากท่านไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ควรจะทำบุญให้ท่านครับ อย่างที่สองนะครับ ทำบุญเกี่ยวกับดอกไม้ หรือชุดขาวสำหรับปฏิบัติธรรมก็ได้ครับ มาถึงวันสุดท้ายครับ วันเสาร์ ดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับ เลขนำโชคคือ สอง หก ศูนย์ ห้า ครับ ดวงด้านโชคลาภนะครับ เดือนนี้โชคลาภเด่นมาก มีโอกาสได้รับลาภลอยสูง มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการทำงานนะครับ มีโอกาสปิดจ็อบใหญ่ๆได้ หรือได้ดีลกับคนใหญ่คนโตครับ เลขบ้าน เลขห้อง อันนี้จะเป็นสื่อนำโชคมาให้นะครับ ต่อไปครับ ดวงด้านการเงินครับ จะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์นะครับ เป็นของกำนัล มีลาภลอยจากอสังหานะครับผม จะได้รับของใหม่ๆ เป็นพวกบ้านพวกรถนะครับ การเงินครับ ต้องจัดสรรให้ดีๆนะครับ เพราะจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ จะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นบริวาร คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายด้านงานสังคมนะครับ แต่ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่ อันนี้สามารถเลี่ยงได้ครับ คุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านนะครับ สถานที่ที่คุณอยู่ อันนี้เด่นมากเลยครับ รายจ่ายพวกนี้ ดวงด้านการงานครับ การงานของคุณนะครับ ค่อนข้างเงียบๆครับ เรียบๆ เรื่อยๆ ต้องประคับประคองใจนะครับ ประคองสติ เอาความรู้เก่ามาปัดฝุ่นนะครับ และหมั่นหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม พยายามรักษาไฟในการทำงานของคุณนะครับ เติม energy ไว้นะครับ ให้คุณกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น จะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่ครับ อย่าเป็นเพื่อนฝูงนะครับ คนในครอบครัว คนรัก คนพวกนี้นะครับ จะเป็นที่ปรึกษาและคอยค้ำชูคุณอยู่ตลอดครับผม สุดท้ายครับ วิธีการเสริมดวงนะครับ อา อาจารย์ซีนะครับ ได้แนะนำว่าทำบุญเป็นสังฆทานยานะครับ สังฆทานยารักษาโรค แล้วก็ทำบุญกับคนชรานะครับ ทำบุญกับคนชราเนี่ยจะช่วยเสริมดวงเป็นพิเศษครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดวงประจำวันเกิดของท่าน ดวงดีกันหรือเปล่า เลขนำโชคที่ได้ไป โดนกับเลขในใจของคุณหรือเปล่าครับ ยังไง ถ้าตรงกับเลขในใจของคุณ เป็นเลขอะไร ช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อยากขอฝากอีกครั้งนะครับ ให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเลขเด็ดในงวดงวดต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้กระผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ